อ๋อมีซาวค่ะ
ฉันมาทำอะไร
สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน สี่คน อายมาสี่คน
ร้องไม่เข้าจังหวะด้วย
สวัสดีเรามีนามว่า
ว่า
พระปิ่นทองเป็นโอรสของท้าวมงคลราชกับนางวันทากษัตริย์แห่งเมืองมิถิลา
ส่วนตัวเราเป็นทหารมีนามว่า
ว่า
ป้า ป้า อยู่
วันนี้เรารู้สึกเบื่อเบื่อเราออกไปเล่นว่าวกันดีกว่าไปไปไปเล่นว่าวกัน
ไปเล่นว่าวดีกว่า
ว่าวสุ ว่าวจุฬาคู่องค์พระทรงบาทพอต้องลมก็ขาดกระเซ็นใจ หลุดลอยไปกลางทะเล ชนพระพา ว่าวร่อนทองหน้าตาไปกับลม
ในขณะพระปิ่นทองกำลังเล่นว่าว ว่าวได้ขึ้นลมบนไปแล้ว
แย่แล้ว ว่าวเรา
ว่าวเล่า จะหลุดอีสานอีกแล้วครับ <laughs> ว่าวเรา
ว่าวเราไปกับสายลมแล้ว
เออ
ข้าเห็นแล้วพระพุทธเจ้าข้า รู้แล้วเห็นแล้วก็ไปรีบตามมาสิพร้อมประกาศไปอีกว่าใครเห็นว่าวของข้าข้ามีรางวัลให้ไปไปไปตามหาว่าวเรามา
ว้าว โกโกโกเคเย่ ทหารจึงได้ออกไปตามหาว่าว ว้าว
แรงตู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 แรง ตูแรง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  มาตะปุ่มตะปังงามไม่งามใจ ทีแก้วหน้าม้านั้นเป็นคนดีเฮ้แก้วหน้าม้านั้นเป็นคนดีไปไหนทุกที่มีแต่คนรักใคร่เฮ้
นางแก้วหน้าม้าเหมือนคนขี้ไม่ออกเนาะ อ๋อน่ารักน่ารักมากเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนางแก้วหน้าม้าพูดขึ้นมาว่า
ฉันมีฉันมีชื่อว่าแก้วแสนสวยฉันสวยไหมจ๊ะฉันสวยไหม
<laughs> สวย ตรงไหนวะเนี่ย
แต่ชาวบ้านที่นี่มีตาหามีแววไหมชอบเรียกฉันว่าแก้วหน้าม้า
พัมพะละลำพัมพัม พัมพะละลำ Helikopter, helikopter.
อะไร
เอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ฮะ
นี่มันว่าวนี่นะสวยจังเลยเก็บไว้ไว้เล่นดีกว่า
เออ เต็งละตัวเล็งเต็งเต็งละตัวเล็งเต็งเต็งละตัวเล็งเต็งเต็ง เล็งตัวเล็งเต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 ็งตัวเล็งเต็งเต็ง เต็งเต็งตัวเล็งเต็งเต็งตัวเล็งเต็งเต็ง เต็งตัวเล็งเต็งเต็ง พระองค์อะไรวะ
พระองค์นั่นว่าวของท่านนั่นนั่นนั่นท่านเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ข้าเห็นแล้วนั่นว่าวของข้ารีบเอามาให้ข้าซะเดี๋ยวสิไปไป
ซะเดี๋ยวสิเป็นยังไงวะ เอามาให้ข้าซะเดี๋ยวสิเป็นยังไงเนี่ย พูดขึ้นมาว่า เออแกยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เอาว่าวของเราคืนมานะ
อะไรกันนี่มันว่าวของฉันฉันเพิ่งเก็บได้จากชายป่าด้านนู้น
เออ เออใช่
จะมาตีโพยตีพายไปของท่านได้ไงกัน
ใช่
สามหมาว
หาวเดียวก็หลับแล้ว
เจ้ารู้หรือไม่ว่า
กำลังพูดอยู่
กำลังพูดอยู่กับใคร
นี่เจ้าชาย
นี่พระปิ่นทองดีนะ
เออ
คืนว่าวซะคืนว่าวมาซะดีๆจะมีรางวัลให้
เออ ขืนว่ามาซะดีๆจะมีรางวัลให้
ฉันไม่คืน
จะคืนไม่คืน
ไม่คืน
เอาไงดีเจ้าค่ะนางไม่ยอมคืน
<laughs>
เจ้าคืนเรามาซะเถอะเจ้าอยากได้อยากได้อะไรก็ตามเราให้ได้หมดทุกอย่างเพื่อแลกกับว่าวของข้า
เออ เออ
จริงเหรอ ถ้างั้น ถ้างั้น ถ้างั้น
ข้าอยากได้
ถ้างั้นท่านต้องพาข้าเข้าวังและให้ข้าเป็นพระมเหสีข้าถึงจะคืนว่าวให้ท่าน
ฮะ
พระปิ่นทองต้องกล้ำกลืนรับปากนางแก้วหน้าม้าเพราะต้องการว่าวคืนและได้ลั่นวาจานั้นไปแล้ว
หวานอมขมกลืน
หวานเชียว
ได้สิ เดี๋ยวเราเอาทหารมารับเจ้าเข้าวังนะ
เย้ฉันจะรอนะจ๊ะ
ได้ว่าวแล้วไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป
นางแก้วหน้าม้าก็รอแล้วรอเล่าไม่มีวี่แววขบวนจะมารับนางเข้าวังจึงทวงถามสร้างความไม่พอใจให้แก่ท้าวมงคลราชเป็นอย่างมากพระองค์จึงออกอุบายให้นางไปชะลอเขาพระสุเมรุ มาถวายให้ถึงจะทำ ขอขอโทษนะคะ มาถวายหากทำได้จะอภิเษกให้
อ๋อ ตั้งโจทย์เงื่อนไขให้นางแก้วหน้ามา
ตกลงฉันจะไปเอายอดเขาพระสุเมรุมาให้
แก้วหน้าม้าแก้วหน้าม้ามาเดินทางไปในป่าแต่ก็ไม่รู้จะเดินไปในทิศทางใดจึงเจอเขาพระสุเมรุ
แก้วหน้าม้าเดินทางไปในป่า
ทันใดนั้นนางก็ได้พบกับขอทานกลุ่มหนึ่งท่าทางหิวโซตัวผอมนั่งขอทานอยู่ ก็ไม่มีไม่มีข้าวสุก แล้วมาเปิด
ไปเปิดกระปุก ไม่มีไม่มีข้าวสารมานั่งจนจอจนจอขอทานช่างน่าสงสารเสียจริง
ขอเวลา
สักชั่วประเดี๋ยวสั่งท่านิดเดียวเถิดนะแม่
ขอท่านใจบุญอุดหนุนข้าวปลา อาหารลูกยาเพื่อข้าซา เออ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 
โอ้โหเด็กรุ่นนี้เกิดทันเพลงขอทานด้วยโอ้โหน่ารักมากเลย สุดยอดไม่ได้ยินนานแล้วนั้นเนี่ยเพลงขอทาน
ฉันไม่มีหรอกเงินทองฉันมีแต่ข้าวที่ติดตัวมาอ่ะถ้าให้ท่านคงจะหิวแย่
เออ ให้อะไรไปนะเมื่อกี้ ให้ข้าวเออถูกแล้วนี่หว่า
โห เจ้าช่าง โหเจ้าช่างมีน้ำใจ เหลือเกิน
มีอะไรที่ให้พวกเราพอจะตอบแทนได้
มี แทนได้บ้าง
ขอให้บอก
ไว้บอก
ข้ากำลังเดินทางไปที่เขาพระสุเมรุ พวกท่านพอจะรู้ทางบ้างไหม
เขาสุเมรุ
เขาพระสุเมรุ
ไปทางซ้าย
ตอนนี้ครูภาษาไทยกำลังปวดหัวแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ซ้ายเลี้ยวขวาเดินออกไปข้างหน้าถอยหลัง ถอยหลังแล้วก็เลี้ยวซ้ายขอบคุณค่ะ
งงตั้งแต่เลี้ยวซ้ายแรกแล้ว
เลี้ยวข้าก็จะเจอกับเขาพระสุเมรุใช่ไหม
เราสุเมรุ
พระสุเมรุพระสุเมรุ
ท่านจะวนกลับมาที่เดิมแฮ่
แล้ว
ลอเล่น
แล้ววิดีโอนี้อยู่อีกนานเลยนะเนี่ย
มีฤทธิ์มากอาจจะช่วยเหลือเจ้าได้นะ
เออ อาจช่วยเหลือเจ้าได้
อ๋องั้นข้าขอตัวก่อนนะ
ท่านไหน อ่าฮะ
ขอบใจขอบคุณทุกท่านมากที่ช่วยเหลือ
เปิดหม้อไม่มีออกไม่ไม่ขอแล้ว
นางแก้วหน้าม้าออกเดินทางต่อ
ออกเดินทางต่อไป
จนไปเจอกับพระฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ เดิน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 
แต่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  แต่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  กล่าวถึงพระมุนี ฤาษีสิน
ฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ได้โปรดช่วยดิฉันด้วยเจ้าค่ะ
เอ็งไม่ต้องพูด ข้ารู้ ข้าเห็น
ไหน
เอ็งเป็นคนดี ถึงหน้าตา ภายนอกไม่งดงาม แต่จิตใจ เจ้างดงามยิ่งกว่าหญิงอื่นใดในเมืองนี้ ข้าจะช่วยเอง
เดี๋ยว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 ฤาษีฤาษี ฤาษีบำเพ็ญตนอยู่ในป่านานแล้วมันจะต้องแก่กว่านี้หน่อย เพราะฉะนั้นฤาษีหลับตา แสดงใหม่แสดงใหม่ เนี่ยแก่แล้วทีเนี้ย เหมือนเปียบเลย
เก่งนะเนี่ยจำบทได้
เดดเดด แต่เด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  แต่เดเด แต่แต่เดแต่เดเด
เดินเดินเดิน
แต่
เดิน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 
เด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  ในในนั้นเองนางแก้วหน้าม้าเดินทางมาถึงอาสมของพระฤาษี
ท่านฤาษีเจ้าค่ะได้โปรดช่วยดิฉันด้วยค่ะ
ฤาษีน่ารักดีเนาะ
เอ็งไม่ต้องพูด
หน้าขาวเชียว
ข้ารู้ ข้าเห็น เอ็งเป็นคนดี
เช็ดมือ
ถึงหน้าตาภายนอกจะไม่งดงาม
ไอ้บทเหมือนเดิมอะ
แต่จิตใจเจ้า
เอามาเช็ดมือหน่อยละ
งดงามยิ่งกว่าหญิงอื่นใดในเมืองนี้ข้าจะช่วยเอง
เออ
ฤาษีได้มอบของวิเศษ คือเรือเหาะกับมีดอิโต้ให้นางแก้วหน้าม้าเพื่อไปสอบ
โอ้ย ไม่เท้าฤาษี ไม่เท้า
เพื่อไปตัดยอดเขาพระสุเมรุอีกทั้งช่วยยังถอดหน้าหน้าม้าให้นางจนกลายเป็นหญิงสาวที่งดงาม
แต่ดีแดด
ทั้งภายในและภายนอก
แต่แต่ดีแดดดีแดด หลังจากมอบมีดอีโต้ให้แก้วหน้ามา
ขอบคุณท่านมากในที่สุดข้าก็มีหน้าตาเหมือนคนทั่วไป แล้ว แต่ยังไงข้าก็ต้องใช้นิสัยเดิมเพื่อเอาชนะใจพระปิ่นทองให้ได้ ขอบคุณทุกคนที่
เป็นกำลังใจ
ที่เป็นกำลังใจให้
แก้วนะจ๊ะ
แก้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวต้อง
ไปตามหาเขาพระสุเมรุต่อแล้ว
เขาพระสุเมรุ เออ เมื่อไหร่จะแก้ได้คราวเนี้ย
ว้าย
เขาพระสุเมรุ
คะแนนนะคะ
เรื่องราวของหญิงหน้าม้ากับการตามหาเขาพระสุเมรุเพื่อบูชาความรักจะจบลงอย่างไร นาง
จะสามารถตัดยอดเขาพระสุเมรุกลับมาได้หรือไม่
และพระปิ่นทองจะยอมแต่งงานกับนางแก้วหน้าม้าไหม เราสรุปให้ตอนนี้ไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือ เราไม่ควรตัดสินใครเพียงแค่รูปกาย แต่ให้ดูถึงจิตใจของเขา ถ้าเราเป็นคนดี ทุกคนรอบข้างก็จะรักและเมตตา พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเราในทุกเมื่อ เหมือนที่นางแก้วหน้าม้าได้รับความช่วยเหลือจากพระฤาษี เราขอเป็นกำลังใจให้นางหน้าม้าใช้ความดีเอาชนะใจพระปิ่นทองให้ได้สำหรับวันนี้แก้วหน้าม้าโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ขอขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก